ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายฟังคำแนะนำศักดิ์สิทธิ์นาทีเศรเศษการเจริญพกรรมฐานตอนกลางคืนนี้เป็นการเจริญพระกรรมฐานแบบสุขวิปสัสสโกแบบสุขวิปสัสสโกนี่ตามปกติแล้วไม่มีทิพยิุุยานไม่สามารถทรงอภิญญาได้ แต่ก็สามารถทรงสมาธิเกิดเป็นฌานสมาดัดปัดได้เป็นพระอริยเจ้าได้ปานิพานได้ท่านยังเรียกว่าสุขาวิปสัสสโกคือปฏิบัติบรรลุง่ายๆไม่มีวิชาสามได้พิญญาหกเข้าแทรกแต่สำหรับแนวการปฏิบัติปรรดาแทนพุทธบริษัทการบรรลุมรรคผลทั้งหมดก็ต้องถือพื้นฐานก็สุขวิปสัสสโก ฉะนั้นชั้นที่เจริญชละพิญโยคือมโนยิธิมาแล้วก็ทำได้ไม่จะทำไม่ได้ที่ตอนกลางคืนจะแนะแนวในด้านสุขาภาวะไสยโกเพราะว่าต้องการให้รรรดาทั้งมทบริษัททรงอารมณ์จิตเรียบเรียบถ้าสอนแบบชละพิญโยกันตรงๆทัง้งเช้าและกลางคืนท่านไม่สามารถจะทรงสมาธิทำสมาธิทรงตัวได้นาน ฉะนั้นเวลากลางคืนเป็นการฝึกสมาธิทรงตัวได้นานเวลากลางวันเป็นการฝึกด้านฉลาพิญโญคือมโนยิทธิสำหรับการฝึกด้านสุขเวสโกนีคำภาวนาบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่มีการจำกัดเฉพาะเบื้องต้นนี่ไม่มีการจำกัด,ตนนกกดแต่ว่าตอนเข้าประจำจะจรกองของจริตอันนี้จำกัดคำภาวนา ใน <c oughs> <c oughs> เวลานี้เป็นการฝึกเบื้องต้นจะใช้คำบา,ารณาไว้ยังไงก็ได้แต่ว่าสำหรับวันดาแทานพุทธบริษัทต,ต้องการจะฝึกมโนยิธิให้มีการคล่องตัวในตอนกลางวันเวลานี้กายซักซ้อมคำบรณาคือใช้คำวนราวณะ,ะมมะพาทะคือเวลาให้ใจเข้านึกว่าพระนะมะ เวลาให้ใจออกตัวพระาทะขอฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาให้ใจเข้านึกวันะมะเวลาให้ใจออกตัวพระาทะเป็นการซักซ้อมไม่เพิกเป็นการคล่องตัวเพราะเวลาที่จะฝึกมโนยิทธิและฉละพิญญาจริงๆถ้าไม่คล่องตัวในคำภาวนาการปฏิบัติจะไร้ผล ในตอนต้นนี้คำบรรดาแต่พุทธบริษัทใช้คำบรรณานี้คล่องตัวการภาวนาคือหายใจเข้านึกตามบรรณมะหายใจออกนึกตามมภาะทะเขาฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาหายใจเข้านึกตามบรรณมะเวลาหายใจออกนึกตามมภพะทะ ขณะที่ท่านรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกก็ดีรู้คำภาวนาก็ดีตอนนี้ขอทุกคนอย่าทำอารมณ์ให้เครียดปล่อยการให้ใจไปตามปกติอย่าบังคับลมให้ใจให้ยาวห้สั้นให้หนักให้เบาถ้าทำอย่างนั้นผลการสมาธิจะไม่เกิดบริการบังคับใจ ต้องปล่อยลมหายใจไปตามสมบายของร่างกายร่างกายใช้ใจแรงหรือเบาเป็นเรื่องของร่างกายร่างกายใช้ใจสั้นหรือยาวก็เป็นเรื่องของร่างกายเราจริงๆต้องการเอาจิตเข้าไปรับทราบว่าเวลานี้หายใจเข้าหรือว่าเวลานี้หายใจออกถ้าขณะใดจิตรู้อยู่ว่าหายใจเข้าหรือหายใจออก โดยโดย,โดยไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นสมาธิในอนาปานุสติกรรมฐานและท่านรู้คำภาวนาด้วยก็เืื่อวเป็นสมาธิในคำภาวนาด้วยเป็นสองสมาธิด้วยกันคู่กันคือเป็นสมาธิในอนาปานุสติกรรมฐานด้วยเป็นสมาธิในกองที่ภาวนาด้วย เวลาที่ทำภาวนาอยู่จงอย่าคิดอย่างอื่นเข้ามาแทรกให้พยายามบังคับสติสัมปชัญญะของท่านสติคือการเลึกนึกไว้สัมปชัญญะคือการรู้ตัวก่อนจะทำคำว่ดาแทนพุทธบริษัทให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริง ว่าเวลานี้เรากำลังเจริญพระกรรมฐานไม่ใช่มาคิดเรื่องประลมโลกและคิดนอกรีตอกรอยวงการของการเจริญพระกรรมฐานก็คือหนึ่งรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกอันนี้ต้องบังคับจิตต้องบังคับใจของเราให้เป็นไปตามรูปนี้แล้วก็บริการในสองรู้คำภาวนา แต่ว่าการที่จะบังคับสติสมัมปชัญญะให้รู้ลมให้ใจเข้าก็ดีลมให้ใจออกก็ดีหรือว่ารู้คำภาวนาก็ดีอย่างนี้เราก็ไม่สามารถจะบังคับให้เป็นไปได้ตามใจชอบทุกเวลาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบางทีใจของเราก็อาจจะเผลอ ไปคิดอย่างอื่นไปบ้างบางทีภาวนาไปก็ดีรู้ลมไม่ใจเขาออกก็ดีจิตมันมีสภาพผุ้ซ่านจนชินก็เกิดมีความรู้สึกคิดคิดน่นคิดนี่นเนารีตน่อรอยอย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเรายัางเป็นผู้ฝึกไม่ใช่ผู้ทรงฌาน ดันั้นถ้าบ่เอินจิตมาคิดนอกรี่องนอกรอยไปบ้างก็อย่าเพึงตำหนิว่าเราเป็นคนเลวถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก็ต้องระมาาัดระวังเมื่อรู้ตัวว่าเวลานี้คิดนอกจากคำภาวนาก็ดีหรือว่าไม่สนใจกลมให้ใจก็ออกก็ดีเมื่อรู้ตัวขึ้นมาแล้วก็นกลับเข้ามาตั้งต้นใหม่คือเอาจิตเข้าไปรับทราบลมให้ใจเข้าให้ใจออก แล้วภาวานาควบคูค่กันไปขณะใดที่จิตของท่านรู้ลมให้ใจเข้าออกเขาดีรู้คำภาวานาก็ดีขณะนั้นจิตของท่านมีสมาธิเพราะคำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจสำหรับเกินเจริญสมาธิบรรดาท่านพุทธบริษัทสมาธิของท่านจะดีหรือไม่ดี อยู่ที่นิวรณ์ห้าประการนิวรณ์ห้าประการนี่ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าทรงตัดเรียกว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลังฉะนั้นนิวรณ์ห้าประการนี้ท่ายอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาสิงในจิตของท่านในเวลาที่ภาวนาก็ดีพิจรารณาก็ดี แม้แต่อย่างเดียวเวลานั้นจิตของท่านจะไม่มีสมาธิเลยการปฏิบัติของท่านจะไม่ได้ผลมิวานห้าบริการนี้ท่านต้องงดเว้นไม่นึกถึงมันในขณะที่เราภาวนาและพิจารณาก่อนที่จะมาเจริญกรรมฐานมัน,นึกบ้างเป็นของธรรมดาของจิตใจ แล้วเลิกเจริญกรรมาฐานแล้วมันนึกถึงนิวรณ์บ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของจิตใจไม่มีใครก็ห้ามเพราะนิวรณ์เป็นกินเลสที่เราคบหาสมาคมมาเป็นอสงไขยกับอยูย่จะขับให้มันพ้นไปทันทีทันใดนั้นไม่ได้แต่ว่าโดยเฉพาะที่เรามาเจริญภาวนานี่เราจะต้องไม่ยอมให้นิวรณ์เข้ามากวนใจอย่างเด็ดขาด จันนั้นนิวรบรรดาทพุทธบริษัทจะต้องรู้จักหน้ามันอารมณ์ที่เรียกวานิวร์คือเป็นกิเลสหยาบที่ทําปัญญาให้ถอยหลังนี่ก็รวมความง่ายๆว่านิวร์เขาเสียงใจเมื่อไรเราเป็นคนโง่เมือนั้นอารมณ์ห้าอย่างที่เรียกวานิวร์ก็คือหนึ่งกาม,มาชันทะความคุ้นคิดทั้งของสวยสด,สดงดงามและคนสวยรูปเสียง รูปรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเรื่องอย่างนี้อย่าให้มีในจิตใจขบรนดาเทมพุทธบริษัทขณะที่ภาวนาด้ยการในสองอารมณ์ที่ไม่พอใจต้องทิ้งไปเิ้นในเวลานี้ด้ยการในสามอย่าปล่อยให้ความง่วงเข้ามาครอบงามจิต รายการที่สี่อย่าปล่อยจิตฟุ้งซ่านนอกเหนือจากคำภาวนาแล้วลมหายใจเขาออกอย่าให้มันแยกตัวออกไปให้มันอยู่ในขอบเขตของลมหายใจเขาออกและคำภาวนาแล้วลก็ดีห้าอย่าปล่อยให้จิตสงสัยในคุณธรรมบัตที่เราทำได้แล้วคือคุณธรรมท,ที่เราทำได้แล้วอย่าสงสัยคือรวมความวานวอนิจจังห้ารายการคือหนึ่งอารมณ์รักระหว่างเพศ สองอารมณ์ไม่พอใจสามความวง่วง 4. จิตฟุ้งซ่านนอกรีตอกรอย 5. สงสัยในผลการปฏิบัติ 5. อย่างนี้ถ้าธรรมดาแต่พูดบริษัทมีอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ในจิตวันนี้คำว่าสมาธิจิตในชฌานสมาบัติจะไม่เกิดกับบรรดาแต่พูดบริษัทเลย ต้องห้ามอารมณ์ต้องห้ามรายการในยัยให้เข้ามายุ่งกระจายขณะที่นั่งอยู่ที่นี่ในการจเจริญสมาธิจิตในด้านสุขาเวสัยโ,โกเ็าต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์เป็นสุขอย่าหลงภาพแสงสีต่างๆบางทีเห็นภาพสีขาวสีเขียวสีแดงภาพน่นภาพนี้มาจงอย่า่ยึดถือเอา ให้ยึดถือลมไม่ใจเขาออกกับคำภาวนาเป็นเกณฑ์ยึดไม่เท่านั้นค <c oughs> ือต้องการแค่รมจิตเป็นสุขแต่ว่าท่านไปยึดถือผือภาพต่างๆจิตใจของท่านจะไม่เป็นสมาธิใจจะไม่สมปรสงค์ตามความมุ่งหมายเวลาภาวนาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้นหลาย ภาวนาจะว่ายังไงก็ได้แต่เวลานี้คนใช้คำบรรณะมาพะเพื่อจะให้ได้ผลดีก่อนที่บรรดาแท่านพุทธบริษัทจะภาวนาให้ใช้ปัญญาในด้านวิปัสสนาอยางก่อนคือพิจารณาตามความเป็นจริงว่าการเกิดเป็นคนเนี่ยเป็นสุขหรือเป็นทุกข์โลกวันนี้รโลกวอนนี้เป็นโลกที่มีความสุขและความทุกข ใช้ปัญญานิดเดียวถ้าเห็นว่าเราเกิดวันนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ไม่มีความสุขตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายความหิวเป็นทุกข์มีทุกวันความหนาวเกินไปร้อนเกินไปรณ์มไม่สบายใจมีทุกวันเป็นทุกข์การปวดอุจจาระปัสสาวะเป็นทุกข์การประกอบกิจการงานต่างๆเลยยากเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์รวมก็คิดในใจว่าถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์อย่างนี้กี่ช,ชาติก็เต็มไปด้วยความทุกข์เราไม่ต้องการเกิดเป็นมนุษย์อีกถ้าเราจะเป็นเทวดาแล้วผมเทวดาแล้วผมเมื่อหมดความทุกข์แล้วเมื่อหมดความสุขแล้วพ้นจากความเทวดาแล้วผมคือหมดบุญวาสนาบารมีแล้วต้องกลับมาทุกข์ใหม่ด้วยกรรนการเราต้องการคืนิพาน ก่อนจะภาวนาให้ทําจิตให้แน่วแน่อย่างนี้ก่อนจิตท่านจะโปร่งใสกําลังใจจะเป็นปสมาธิดีตอนนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายให้เริ่มปฏิบัติภาวนาได้ตามอธัธยาศัยจะให้เวลาไว้3านาทีเป็นสำหรับในการนั่งทําเมื่อเรากพลิกหน้าพลิกหลังได้นั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งพัพกเพืยวได้ตามอธัธยาศัยตอนนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายเริ่มปฏิบัติได้